สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยวทางเข้าสวนนงนุชพัทยาค่ะทุกคน แต่เฮาจะบ่เข้าไปข้างในเนาะค่ะ จะถ่ายข้างนอกนี่ทางเข้าค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นที่ขายตั๋วค่ะ คนก็หลายค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวหลาย ช่วงนี้เป็นทางเข้าไปในสวนนงนุชค่ะ ซื้อตั๋วแล้วเราไปสอดนะคะ นี่เป็นวิวทางเข้าเนาะค่ะ ก่อนจะเข้าสวนนงนุช นักท่องเที่ยวมาหลายๆค่ะทุกคน รถเต็มนึงค่ะ เป็นรูปแก้วสวยนะคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ รูปป่า เพิ่นจะเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นนะคะ นี่ค่ะเป็นสถานที่จอดรถ นี่เป็นทางออกค่ะ ทางออกจากสวนนงนุช คนก็เริ่มมาหลายๆอะ รูปแก นี่จะเป็นจุดลงรถขึ้นรถเนาะค่ะ เป็นช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 แล้วแต่เพิ่นจะเขียนไว้ ตรงมุมนั้นน่าจะเป็นที่จอดรถเก๋ง รถตู้ รถน้อยๆเนาะค่ะ รถบัสเพิ่นจะจอด นักท่องเที่ยวเพิ่นจะจอดไว้อีกที่หนึ่งค่ะทุกคน พอเฮาก็จะบ่เข้าข้างใน เพราะว่าเฮาเข้าบ่อยแล้วเนาะค่ะทุกคน เก็บบรรยากาศข้างนอก นะคะ ชมบรรยากาศข้างนอก ทางเข้าสวนนงนุชพัทยา ตรงนี้เพิ่นจะเป็นดอกไม้ขายเด้อค่ะทุกคน ขายดอกไม้ของสวนนงนุชนะคะ มีแต่ดอกไม้งามๆด้วยค่ะทุกคน การ์เด้นเซ็นเตอร์ เดินเข้าไปชมข้างในก็ได้ค่ะ แต่เราจะบ่เดินเนาะค่ะ เราจะไม่เข้าข้างใน ดอกไม้ ดอกไม้ประดับมีแต่สวยๆ เบิ่งไอ้ข้าวฤาษีค่ะทุกคน ข้างในสวยๆ เบิ่งค่ะ บ่แพงเด้อค่ะทุกคน 50 บาทกระถางหนึ่งน่ะ ข้างบนเป็นดอกหงอนไก่เนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปมุมเนี่ยค่ะ แต่เราก็ต้องระวังรถ เพราะว่าขี่รถผ่านมาดอกไม้มันออกเต็มนึงค่ะ ดอกไอ้ชวนชมเนี่ย เดี๋ยวหันให้เบิ่งทางสวนนงนุชนะคะ ถ้าเข้าไปข้างใน เฮาเข้ามุมนี่ได้ค่ะทุกคน เฮาเข้ามุมนี่บ่ได้ แต่ว่าเฮาไอ้เดินย้อนกลับมาได้อะ พาไปเบิ่งกระบองเพชรตรงนี้ค่ะ เบิ่งต้นกระบองเพชรค่ะ ยาวไปเลยเด้อค่ะ สวยๆ ตอนถ่ายอยู่นี่แดดแดดนะคะ เบิ่งในกล้องบ่ค่อยชัด บ่รู้ว่าจะออกมาแบบใด นะคะ นี่จะเป็นที่จอดรถเนาะค่ะ เพิ่นจะจอดได้เฉพาะรถเก๋งรถตู้เด้อค่ะ มุมนี้ เหลียวเห็นในวัดข้างบนสวยๆ ค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวหลายค่ะทุกคน เอาเดินต่อเนาะค่ะ ศูนย์ประชุมนานาชาตินงนุชพัทยา มุมนี่ก็สิมีกระบองเพชรค่ะทุกคน มองซ้ายมองขวาแล้วก็ข้ามถนนค่ะ เพราะว่ารถหลาย เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปยาวเด้อค่ะทุกคน เบิ่งแคคตัสตรงนี้อีกค่ะทุกคน ไอ้กระบองเพชร บ่แม่นแคคตัสค่ะ เว้าผิดขอโทษหลายๆ ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นที่เพาะพันธุ์ต้นไม้ดอกไม้ประดับเนาะค่ะ นะ รถทัวร์เพิ่นจะจอดมุมนี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยเดินไป แคคตัสอีกมุมหนึ่งค่ะ ไอ้กระบองเพชรค่ะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ตรงนี้เพิ่นเพาะไว้แล้วเพิ่นก็สิเอาไปไอ้ข้างในเนาะค่ะ หรือบางครั้งก็จะมีออเดอร์เข้ามาจั่งซี้ เพราะว่าสวนนงนุชพัทยาเนี่ย เพิ่นติด 1 ใน 10 สวนที่สวยที่สุดในโลกเด้อค่ะทุกคน อีกมุมหนึ่งที่เพิ่นปลูกกระบองเพชร ติดอันดับ 1 ใน 10 ไปค่ะ เฮาเดินได้ ชมต้นไม้ วิวบรรยากาศไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ตรงนี้จะเป็นไอ้ดอกเฟื่องฟ้าเนาะค่ะ ดอกเฟื่องฟ้า ถ้าคนอีสานเพิ่นจะเอิ้นดอกกระดาษค่ะ ยาวเป็นแถวไปเลยเด้อค่ะ ข้างบนก็แม่นค่ะทุกคน นั่นเพิ่นกำลังออกดอก สวยงามเลยค่ะทุกคน โพธิ์ด่างทอง นี่ค่ะต้นนี้ โพธิ์ด่างทอง คุณว่า เพราะว่าอยู่ในสวนนงนุชนี่แม่นเพิ่นจะปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับนี่ เพิ่นมีความหมายทั้งนั้นเด้อค่ะทุกคน ต้นไม้ดอกไม้ที่เพิ่นปลูก คือเพิ่นจะเฮ็ดเป็นจุดเนาะค่ะ จุดนี้จะเป็นดอกเฟื่องฟ้าหรือดอกกระดาษ แต่เราจะบ่เดินขึ้นไปดอกค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนๆ ค่ะทุกคน เบิ่งรถค่ะ รถทัวร์นี่จะมีแต่นักท่องเที่ยวเด้อค่ะทุกคน มีโอกาสมาเที่ยวกันเด้อค่ะทุกคน สวนไอ้นงนุชพัทยาเนี่ย ถ้ายิ่งเข้าไปข้างในยิ่งสวยงามเด้อค่ะทุกคน ยิ่งเด็กน้อยเนาะค่ะ เพิ่นจะวัดความสูง วัดความสูงว่าสูงเท่าใดเข้าฟรี เบิ่งค่ะทุกคน งามอีหลีค่ะ เพิ่นตัดแต่ง นี่เป็นสีขาวค่ะทุกคน ยาวเป็นแถวไปเลย เพราะว่าเพิ่นกะขายคือกันเนาะค่ะ เพิ่นกะเพาะพันธุ์ขาย เบิ่งรถมากันค่ะทุกคน นั่นค่ะ รถก็มีไปมีมาเรื่อยๆ ทัวร์นี่มีแต่นักท่องเที่ยวเด้อค่ะทุกคน เนี่ย เป็นคนจีนค่ะ เพิ่นติดไว้ แล้วก็จอดกันเต็มอยู่ค่ะ ตรงนี้เป็นเพิ่นเพาะพันธุ์เนาะค่ะ เพาะพันธุ์ดอกไม้ ต้นไม้ประดับสวยๆ เบิ่งมุมไกลนะคะทุกคน สวนเฟื่องฟ้า นี่เฮาก็จะเดินเก็บคลิปบรรยากาศไปเรื่อยๆ เนาะค่ะทุกคน ในคลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เพิ่นจะยาวเกินไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม โชคดีมีความสุข เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ